โอ้โห คุณผู้ชมครับ ฮิปโปแคระน้องหมูเด้ง จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวดังสุดๆเลยครับ ถึงขั้นมีนักธุรกิจดูไบนั้นมอบเงินให้ถึง ห้า ล้านบาท เพื่อสนับสนุนหมูเด้ง สงสัยจะรักจริงชอบจริงแหละครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีสาวจากอเมริกา เดินทางกว่าเกือบ สิบเก้า ชั่วโมงเดินทางมาเพื่อดูหมูเด้ง ต้องเรียกว่า fever สุดๆ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวและรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอดมินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ หนึ่งแสน Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ สำหรับฮิปโปแคระอย่างน้องหมูเด้งนะครับ ตอนนี้เรียกว่าทั่วโลกนั้นไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอน ซึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงทั่วโลกนะครับ ต่างก็พูดถึงน้องหมูเด้ง ฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีของไทย ล่าสุดก็มีนักธุรกิจดูไบนะครับ มอบเงินให้ถึง ห้า ล้านบาท เพื่อสนับสนุนหมูเด้ง ฮิปโปแคระสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาชมความน่ารักแบบไม่ขาดสายเลย ก็เมื่อวันที่ หก ตุลาคมช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กลายเป็นกระแสไวรัลแบบไม่หยุด เมื่อหมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระสุดน่ารัก และโด่งดังที่สุดในโลก ยังคงสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่พากันหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมความน่ารักแบบไม่ขาดสาย และมีกลุ่มนักธุรกิจจากดูไบครับเดินทางมายังประเทศไทย ไม่ใช่มาลงทุนนะครับ แต่เพื่อมามอบเงินสนับสนุน ห้า ล้านบาทให้กับน้องหมูเด้ง และสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เพื่อเป็นการสนับสนุนเลี้ยงดูหมูเด้งและสัตว์อื่นๆในสวนสัตว์ด้วย สำหรับนายอรรถพรศรีเหรัญนะครับ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่า การมอบเงินครั้งนี้เกิดขึ้นจากกระแสความนิยมของหมูเด้งที่เติบโตไปทั่วโลก โดยก่อนหน้านี้สวนสัตว์ยังได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนในวงการคริปโตเคอเรนซีผ่านการบริจาคจำนวน สามหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาท ซึ่งเป็นเหรียญมีมคอยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลูกฮิปโปแคระตัวนี้แหละครับ และความน่ารักของหมูเด้งนั้นยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ โดยทุกวันก่อนสวนสัตว์จะเปิดนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยครับ มายืนรอคิวเพื่อเข้าชม ทำให้สวนสัตว์นั้นได้มีการพัฒนาระบบการซื้อตั๋วล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าชม ทั้งนี้นะครับ หมูเด้งนั้นได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์สัตว์ป่า และได้รับการสนับสนุนจากทั่วโลกอย่างต่อเนื่องด้วย ขณะที่แฟนเพจขาหมูแอนเดอะแก๊งนะครับ ก็ลงภาพเช่นเดียวกันบนโลกโซเชียล แห่แซวกันเลยครับ อาทิเช่น ปังมากเลยหมูเด้ง หมูเด้งเซเลบสาวแถวหน้าของเมืองไทย หมูเด้งดาราสาวท่านหนึ่ง เด้งจนได้ดี วาสนาหมูเด้งและน่ารักมากๆ ต้องสวยแค่ไหนผู้ชายถึงเปย์เช็คถึง ห้า ล้านบาท ก็เป็นการแซวกันขำๆนะครับ กับความน่ารักของหมูเด้ง จนทำให้นักธุรกิจจากดูไบนะครับอดใจไม่ไหว เปย์ไปถึง ห้า ล้านบาทเลยทีเดียว ต้องเรียกว่าถ้าไม่รักไม่เอ็นดูในความน่ารักของหมูเด้งนะครับ ก็คงไม่มีข่าวนี้ออกมาเนาะ ก็ขอบคุณแทนคนไทยทุกๆคนด้วยนะครับ กับการบริจาคการสนับสนุนกิจกรรมทางสวนสัตว์ที่ต้องการให้มีการโชว์หมูเด้ง และก็ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของประเทศไทยเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นสวนสัตว์อีกหนึ่งแห่งที่โด่งดังนะครับ แล้วก็สามารถเรียนรู้สัตว์ต่างๆได้แบบธรรมชาติเลย นักท่องเที่ยวนี่แน่นรอดูหมูเด้งทุกๆวันเลยนะครับ คนเยอะมากๆ สำหรับหมูเด้งนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาก็มีข่าวออกมาโด่งดังไปทั่วโลกโซเชียลของไทยเราครับ เรื่องที่ว่ามีสาวอเมริกันนั้นเดินทางกว่า สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เกือบ สิบเก้า ชั่วโมงเลยนะ เดินทางจากนิวยอร์กเพื่อมาดูหมูเด้งครับ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวพร้อมบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางในโลกออนไลน์ด้วย สำหรับมอลลี่สวินดอลนะครับ ติ๊กต็อกเกอร์ชาวนิวยอร์กครับ ได้แชร์คลิป บอกเล่าประสบการณ์การเดินทาง สิบแปด ชั่วโมง สามสิบ นาที เพื่อบินมาดูหมูเด้งโดยเฉพาะเลยครับ ที่เป็นลูกฮิปโปแคระเพศเมียวัย สอง เดือน ดาวเด่นประจำสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี โดยหลังเดินทางไปถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ มอลลี่นั้นได้โพสต์คลิป วินาทีแรกที่เธอได้เจอกับหมูเด้งเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ด้วยแววตาที่เปล่งประกาย และบอกว่ามันคุ้มค่ามากกับการเดินทางอย่างยาวนานของเธอ และยังเปรียบเทียบหมูเด้งเป็นลูกมันฝรั่งครับ ลูกโตที่ผิวลื่นตลอดเวลาอีกด้วย ในคลิปอื่นๆของมอลลี่นะครับยังบอกว่าเธอได้แต่งหน้าปัดแก้มชมพูแบบฉ่ำวาวครับ ให้เหมือนกับน้องหมูเด้งด้วย และตอนมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ตม.ของไทยถามว่าจุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้มาเพื่ออะไร เธอบอกไปเลยครับว่ามาหาน้องหมูเด้ง ตม.ไทยถึงกับอึ้งเลยครับ และถามต่อว่ารู้จักหมูเด้งได้ยังไง จึงบอกไปว่าหมูเด้งมีชื่อเสียงมาก แถมในมือถือของเธอก็มีแต่รูปหมูเด้งด้วย ตม.ไทยถึงกับหัวเราะ เธอยังบอกอีกว่าหมูเด้งนั้นน่ารัก และมีบุคลิกที่โดดเด่นมากๆ ก่อนกลับนะครับ มอลลี่ก็ยังได้อุดหนุนสินค้า ซึ่งเป็นคอลเลกชันของหมูเด้งนะครับ ทั้งเสื้อผ้ากางเกงและชุดนอนลายหมูเด้ง กลับไปเป็นของที่ระลึกด้วยครับ และบอกอีกว่าสถานีต่อไปคือไปหาเพสโต้ ลูกแพนกวินราชาที่ดังไม่แพ้กับหมูเด้ง ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ถือว่าเธอเป็นคนที่รักสัตว์นะครับ ไม่ว่าสัตว์จะอยู่ที่ไหนประเทศไหนก็ตามที่โด่งดัง ที่เธอชื่นชอบอยากจะไป เธอก็ตั้งใจเดินทางไปจริงๆ เหมือนกับมา มาดูหมูเด้งนะครับ ตั้งใจมาแค่ดูหมูเด้งจริงๆ พอดูเสร็จก็จะเดินทางต่อไปดูลูกแพนกวินที่โด่งดังในประเทศออสเตรเลีย และผมเชื่อว่ามีชาวต่างชาติหลายคนนะครับที่เดินทางมาดูหมูเด้งที่ประเทศไทย แต่อาจจะไม่มีข่าว ไม่มีการลงโซเชียลว่าตัวเองนั้นมาไทยเพื่อมาดูหมูเด้งนะครับ เราก็เลยเห็นชาวต่างชาติไม่เยอะที่จะมาดูหมูเด้ง แต่ความจริงแล้วผมคิดว่าน่าจะมีเยอะมากๆนะครับ หมูเด้งดังขนาดนี้นะครับ จนถึงมีคนออกมาวิเคราะห์ต่างๆนานามากมายเลย จนผู้ดูแลหมูเด้งเนี่ยต้องออกขอออกมาวิเคราะห์บ้างนะครับ ว่าทำไมหมูเด้งถึงดังขนาดนี้ พร้อมกับภาพยืนยันหลักฐานอย่างชัดเจนในความโด่งดังของหมูเด้งนะครับ และมีรูปของหมูเด้งหลายรูปเลยครับ กลายเป็นมีมในต่างประเทศด้วย แม้แต่ข่าวช่องดังๆนะครับ ในสหรัฐในออสเตรเลียในหลายๆประเทศทั่วโลกต่างก็นำเสนอมีมหมูเด้งและความน่ารักของหมูเด้ง ในแฟนเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งนะครับ ของผู้ดูแลหมูเด้งเนี่ยอัปเดตภาพและคลิปของน้องๆฮิปโปและสัตว์อื่นๆ มาแล้วหลายรุ่นเลยครับ หลายตัวด้วย ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็มี เอฟ ซี อยู่ไม่น้อยเลย ก่อนจะมาถึงยุคของหมูเด้งนะครับ ที่ดังสุดๆเลย และทางเพจนั้นก็ได้ออกมาร่วมวิเคราะห์นะครับ ว่าทำไมหมูเด้งถึงโด่งดังขนาดนี้ โดยข้อความจะมีประมาณนี้ครับ เห็นมีหลายคนวิเคราะห์ว่าทำไมหมูเด้งถึงดัง แล้วอยากลองมาวิเคราะห์บ้าง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ผมว่าที่หมูเด้งดังได้ก็เพราะว่าพี่ๆเขาทำมาดี สร้างฐานไว้อย่างพะโล้หมูตุ๋นหมูหวาน ทุกตัวนั้นมีพฤติกรรมที่เหมือนกันหมด หมูเด้งไม่ได้มีความแตกต่างจากตัวอื่นๆเลย อาจจะอยู่ที่เวลาตอนที่โซเชียลกำลังบูม นักท่องเที่ยวมีช่องของตัวเองหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเลี้ยงมาหลายตัวเลยรู้ว่าเขาจะทำพฤติกรรมอะไร ก็จะตั้งกล้องรอ และจะได้ภาพไปเป็นมีมอีก ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเองแล้ว นักท่องเที่ยวมาถ่ายให้ ก็จะได้เห็นทุกช็อตในช่วงชีวิตของเขา อีกอย่างก็ด้วยชื่อของหมูเด้ง อาจจะไปถูกจริตของใครหลายๆคน เลยทำให้คนงงว่าทำไมฮิปโปชื่อหมูเด้ง แล้วก็หลักๆเลยคือคิดว่าน่าจะมาจากที่ทุกคนนั้นช่วยกันดันหมูเด้ง เรียกว่าวิเคราะห์กันอย่างเจาะลึกถึงวงในบ่อฮิปโปตัวจริงเลยครับ ส่วนรูปประกอบนะครับก็พีคยิ่งขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าโพสต์เรื่องหมูเด้งแต่รูปประกอบนั้นคือหมูหวานครับ ซึ่งทางคุณเบนซ์ผู้ดูแลนั้นก็บอกเหตุผลของการลงรูปนี้นะครับว่าก็อยากให้ดูว่าตัวอื่นๆก็น่ารักเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า เรียกว่าเป็นการการันตีความน่ารักของพี่ๆไปในตัวด้วยนะครับ เอาละครับ นี่คือเรื่องราวที่แอดมินได้นำมาฝากนะครับ ทั้งเรื่องของนักธุรกิจดูไบนะครับที่มอบเงินสนับสนุนให้กับหมูเด้งถึง ห้า ล้านบาทนะครับ ให้กับการดูแลและก็สนับสนุนกิจกรรมของทางสวนสัตว์ ให้เขาได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ให้มีการโชว์ตัวหมูเด้งแบบนี้ไปตลอด และก็เรื่องของสาวอเมริกันนะครับที่เดินทางจากนิวยอร์กอเมริกา เดินทางมาประเทศไทยกว่า สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เพื่อมาดูหมูเด้งนะครับ และจะเดินทางต่อไปดูลูกแพนกวินที่ออสเตรเลียด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เกิดจากความโด่งดังของหมูเด้งนะครับ ซึ่งโด่งดังได้ก็เพราะว่าแฟนๆชาวไทยนี่แหละครับ คนไทยเราเนี่ยนะครับที่คอยสนับสนุนคอย support นะครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกันถ่ายคลิปช่วยกันพูดถึง อย่างที่บอกว่าแฟนคลับไทยเราเนี่ยชอบอะไรก็ชอบมากๆเลยนะครับ จนทำให้กลายเป็นกระแสไปทั่วโลกแบบนี้ได้ ถ้ามีสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับที่ออกมาใหม่ ก็อยากให้คนไทยของเรานะครับช่วยกันสนับสนุน ช่วยกันทำคลิปช่วยกันแชร์นะครับ เพื่อโปรโมทให้ชาวต่างชาตินะครับสนใจอะไรอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ให้เขาเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย อย่างที่เรารู้กันว่าอะไรอะไรที่เป็นไทยนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับหากใครที่มีความคิดเห็นนะครับ หรือว่าอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ และหากใครชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน TNS Thailand Now ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสวัสดีครับ